เดี๋ยวก่อนเอ๊ะตีความเพลงนี้ว่ายังไง
ก็ คิดถึงอะไรประมาณเนี้ยครับ
เพลงนี้มันมันเพลงเพลงเศร้าหรือเพลงอะไร
เศร้าครับ
เพลงอะไร
เพลงรักอ่ะ
แล้ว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 เราแล้วเราแล้วเรารู้ไหมว่าว่าว่า ไฟฟ้าเขาตีตีความว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร จริงๆแล้วเพลงนี้ถามว่ามันมันคือเพลงอะไรถ้าเราฟังจากฟังจากดนตรีนะเอาเอาเริ่มต้นดนตรีเลยนะ
เศร้าแท้
ใช่มันเศร้ามาก
เหมือนเขาพูดมุม dark ของตัวเองอะ
ใช่ ใช่
แต่มันมีแสงสว่างในมุมของเขาอะคือผู้หญิงคนเนี้ย
รออะไรประมาณนั้น
เพิ่ม volume อะไร อะไรเงี้ย
อันนี้ครับ
เห็นปะ
คนไม่มีใครถูก
ฟังก่อน ตึงตึงตึงเศร้าตึงตึง
ไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งและมีค่า และรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร
โอเคเดี๋ยวนะตรงนี้ฟังเลยนะ แต่จริงๆจากเนื้อเพลงเนี่ยจากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ซึ้งได้เข้าใจในความรักเมื่อเธอได้เดินเข้ามาจริงๆแล้วมันเพลงนี้มันเหมือนกับ
ได้เจอ
มันมีคนหนึ่งเข้ามาแล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่ง ว่า ถ้ามีคนคนนั้นน่ะฉันจะรักเธอไปล่ะแต่ถ้าณเวลานี้ มันไม่มีอ่ะ มันมันโอ้โหมันเศร้ามากนะ มันอยากได้มากเลยจริงป่ะ
คือยังไม่มี
อ่าอ่าถ้าแต่ใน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 เนื้อเพลงตรงเนี้ยถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันมีผู้หญิงเดินเข้าแล้วเดินเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้ามีเข้ามาแล้วจะมัน
อืม
ถ้ามีเข้ามาแล้วเนี่ยแค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการแค่มีเธอเท่านั้นวันเวลาจากนี้ก็มีความหมาย แค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไปทั้งใบและเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาลแต่ถ้ามันไม่มีล่ะ
โหโคตรเศร้าเลยนะเศร้ากว่านี้อีกอะ
เออมันยิ่งแบบ
เศร้ามากครับ
dark เลยนะแบบเข้าสู่มุมมืดเลยนะ
ใช่บ่นอะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเรามาคิดแบบนี้เนี่ยจากเนื้อเพลงแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันมันบวกนะจริงๆแล้วมันคือบวกนะ
อือฮึ
แต่ถ้าเราคิดให้มันเข้ากับดนตรีที่มันเป็นแบบนี้
หม่นมากเลยอะ
มันหม่นแบบหม่นแบบ
สุดๆอะ
เออการการคิดแบบนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าใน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 ทางในทาง acting เขาเรียกว่าเป็น double thinking
อืม
คนเรามันมันมีมันมีมุมมอง
สองแง่สองง่าม
สองมุมมันมันมากกว่าสองอ่ะ
เยอะเลย
คนเรามันกลมเขาก็รู้จักเขาว่ากลมป่ะ
อือฮึ
มันมีทั้งมุมหลายๆมุม ถ้าฉันเป็นแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนั้น
อืม
แต่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ มันมันมันซ้อนความความลึกลับอะไรข้างหลังไว้เยอะแยะมากมายไอ้ความไอ้ความคิดที่ที่ที่ คนคนนี้อยากจะมีใครเนี่ย มัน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 สื่อให้ถึงว่าถ้าฉันมีฉันจะทำอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีเข้าใจป่ะเหมือนกับเหมือนกับเอ๊ะแบบว่าเฮ้ยอยากมีแฟนมากอ่ะ อยากมีแฟนมากเลยแต่มันไม่มีอ่ะแล้วเอ๊ะจะคิดว่าพอมีไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นไงครับ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเออมันจะมันจะแบบเฮ้ยไปกินข้าวด้วยกันมันจะเอออะไรเงี้ยมีเธอคนนี้โอ้โหโลกสดใสว่ะแต่มันไม่มีวันเนี้ย
จะนั่นจะนี่
เก็ตป่ะ
เก็ตครับ
เออแต่จริงๆเนื้อมันไม่ได้บอกงั้นเลยนะเนื้อบอกแค่มีเธอโลกสดใสแค่มีเธอ มีวันเวลามีความหมาย
คือตอนนี้เป็นอากาศธาตุแค่พรรณนา
ใช่แค่พรรณนาว่ามันมีแต่ถ้ามันไม่มี
ยังไม่เห็น
เออยังไม่เห็น
อาจจะเห็นคนนั้นแต่มันยังไม่ได้เขาไม่ไม่ได้มาอยู่กับเรา
ถ้ายังไม่เข้ามากับเรา
แค่เปลี่ยนครับแค่เปลี่ยนเขาว่าแค่เป็นท่านี่ก็โอ้โห
เออใช่ ใช่ป่ะมันก็คือคนละเรื่องกันแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยเห็นว่าไม่ว่าจะนานเท่าไหร่แล้วเราจะไม่มีวันตายไม่ว่านานเท่าไหร่หัวใจจะบอกเขาว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะรักเราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะแต่มันไม่มีวันเนี้ยมันทำไงอ่ะ
คือเหมือนบอกเขาอะ ร้องไห้
โอ้โห เออ
แบดโคตร เอ๊ะใช้ใช้เสียงร้องแบบที่แบบ
เอาอารมณ์นี้ออกมา
แบบธรรมดามากเลยคือแบบนิ่มมากอะถ้าที่เคยร้องเพลงมา
เออก็ดี
แต่แต่ว่าอาศัยคือแบบร้องให้ชัดแค่นั้นเอง
ใช่แต่ feel ตอนที่มันเป็นเป็นเป็นเอ่อ hook ที่เราร้องเนี่ยร้องให้มันแข็งแรงได้
อืม
มันไม่มีแล้วเฮ้ยอะไรเงี้ยมันไม่มีว่ะแต่ถ้ามีฉันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่มีทำไงอ่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
อ่ะลองดูนะ ลองคิดใหม่นะ ลองคิดใหม่ลองสร้างภาพคนคนหนึ่งขึ้นมาเหมือนเหมือนเราต้องการทำ เอ็ม วี เพลงเพลงหนึ่งเพลงเนี้ย เราเห็นอะไรบ้าง
ก็ เห็นภาพผู้หญิง
เรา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 ทำ เอ็ม วี เพลงเนี้ย เราจะเห็นอะไร
ให้นึกเองครับ
เออนึกเองเราเห็นอะไรเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองบอกครูดิเราเห็นอะไร
ถ้าถ้าถ้าคิดแบบแบบใหม่ก็มีแต่ความว่างเปล่า
เออมีความว่างเปล่ามีคนผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยู่
ที่
ที่อยู่ในห้องอะไรก็แล้วแต่
คือ คือ วางหมากไว้หมดแล้วว่าจะทำนู่นทำนี่แต่มันไม่มี
เออแต่ไม่มี ลองดูนะ
โคตรเพ้ออะ
เออคนเพ้อเพ้อแบบสุดๆอ่ะคนเนี้ย
เพ้อแบบดนตรีเศร้าโคตร
อืม ดนตรีมันเศร้าอยู่แล้วเพลงนี้มันเศร้ามาก
ตึงตึงตึงน้ำตาแทบร่วงอะ คือถ้า
โอ้โห <laughs> ยังเป็นน้ำตาละ
น้ำตาไหลนะโอ้โหกรรมการสองคน
อืมแต่ control ให้ได้นะ feel เรามี control ให้ได้ อืม
ให้ผมช่วย
ไป
จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจในความรัก
อย่าอื้อลึกไป เดินเข้ามา
เดินเข้ามา
ลองธรรมดาลองธรรมดาเลยครับไป
ชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง ได้รู้ในสิ่งและมีค่าและรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร มีเธอคนเดียวอะไรอะไร
คีป ให้ได้
ฉันก็ไม่ต้องการ แค่มีเธอคนนั้นวันเวลาจากนี้ก็มีความหมายแค่มีเธอคนเดียวก็เปลี่ยนโลกนี้ไป ทั้งใบ และเปลี่ยนหัวใจฉันไปตลอดกาลไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตายไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้ ไม่ว่านานเท่าไร แม้จนวันสิ้นลมหายใจ จะรักเธอคนเดียว ได้ยินไหมว่ารักเธอไปตลอดกาล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาโน้ตนี้ก็ได้คือถ้าเรามั่นใจโน้ตนี้ลอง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 โน้ตนี้แต่ขอให้ feel เยอะ รักเธอไปตลอดกาล รักเธอไปตลอด
รักเธอคนเดียวได้ยินไหมว่ารัก
impact เขาให้ได้ แล้วเอจะเป็นคนที่
เอา backing track
ไม่รู้ทำไมเพลงนี้ถึงแม้มันนี่อันนี้มันมันก็ถือว่าต่ำแต่มันต่ำในใน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรคีย์หรือ octave แปลกๆที่เทมต่ำธรรมดาเพลงต่ำมันจะ ได้เลย แต่แต่ต่ำของอันนี้มันเลยแบบเมื่อดวงใจมีรักนั่นคือต่ำนั่นคือแบบถ้าถ้าให้เทม
มีรัก
เมื่อดวงใจมีรัก
หมายถึงว่าต่ำไปสำหรับเทมเหรอ
ไม่คือคือแบบมันยังมันต่ำแต่มันยังสูง in a way สูงมันจนทำให้เทมแบบเหมือนกับต้องเป็นมันถึงต้องเป็นลม ถ้าถ้าเทมร้อง octave ของตัวเองเนี่ยถ้ายืนยืน เหนือให้แล้วให้เทมร้องเองมันก็จะเป็น เมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกโผบิน
ก็อันนี้แหละ เมื่อกี้ก็คืออันนี้
เมื่อเอ๊ะเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเทมทำเสียงไง
อ๋อเพราะว่าเทมพยายามทำแบบ
เมื่อ เมื่อดวงใจ
เมื่อดวงอ๋อเหรอ
เมื่อดวงเมื่อก็ขึ้นว่าเมื่อเมื่อดวงใจมีรักเทมเป็นร้องงี้ไง
อ๋อ
แทนที่จะเป็นเชสแบบว่าเมื่อดวงใจมี
เมื่อเมื่อดวงใจมีรัก
อาจจะร้องเมื่อหรือเมื่อ
เนี่ยเมื่อดวงใจมีรัก เมื่อ เอาเมื่ออะไรอย่างเมื่อ
เมื่อ
เมื่อ เมื่อดวงใจมีรัก
เมื่อดวงใจ
ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
ทีนี้โอเคทีนี้ขึ้นมาเมื่อดวงอืม เมื่อเอาเมื่อเมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกโผบินบินไปไกลแสนไกลขอเบา บินไปไกลแสนไกล
อ๋อตรงนี้ให้ให้ฮะ
ใช่ตรงนี้ขอซอฟลงแบบ เบาลง
ครับ
เพราะมันจะต้อง เหมือนความไกลของมันอะบินไปไกลแสนไกล
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
เมื่อเมื่อดวงใจเมื่อ เมื่อเมื่อ เมื่อดวง
เมื่อดวงใจมีรัก
ไม่เอาลมลมมากไป
เมื่อเมื่อดวงใจมีรัก
เมื่อ เมื่อดวงใจมีรักแล้วเบาคำว่ารักลง
เมื่อดวงใจมีรัก
อืมอ่าโอเค
นะ
เมื่อขึ้นมาเนี่ยคำแรกขอแบบมีน้ำหนักเลยแล้วก็ไปบางลงตรงคำว่ารัก
ครับ
เมื่อดวงใจมีรัก
เมื่อดวงใจมีรัก
อืม
ดังเจ้านกโผบิน
แล้วก็แรงบินไปไกลซอก
บินไปไกลแสน
บินไปไกล
บินไปไกลแสนไกล
บินไปไกลแสนไกลอย่างนี้พอไม่ต้องไกลบินไปไกล
บินไปไกลแสนไกล
บินไปไกล ไกลอีกทีดิไกล
บินไปไกลแสนไกล
เดี๋ยวนะครูบอกว่าไกลนี่มันแปลกๆไกล
ไกล ไกลอันที่สองใช่ไหม
ธรรมดาคือไกลเออ ขอสั้นกว่าเดิมนี้บินไปไกลแสนไกลแล้วค่อยยากปิดคำเร็ว
บินไปไกลแสนไกล
อืมเดี๋ยวให้ไปไกลไกลนี่คือสระอากว่าจะปิดคำยาวไกล
ฮะ
แล้วค่อยลาก
อ๋อให้ปิดคำก่อนแล้วค่อยไล่
ใช่
บินไปไกลแสนไกล
เออแสนไกล
แสนไกล
อ่าอ่ะอย่างนี้โอเคอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
บินไปไกลแสนไกล
เอาตั้งแต่แรก
เมื่อเมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป
เนี่ยคำว่าหัวลมเยอะเลยหัวใจฉัน
หัวหัวใจฉันก็ลอยลิบไป
ลอยไม่เอาลอยหัวใจฉันก็ลอยลิบลอยเออ
ฉันก็ลอย ก็ลอย หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
อืม
ครับ
โอเค ตอนเนี้ยเทมขาดคือขาด เทมขาดไวบราโต เออใช่ไหม
ใช่ฮะ ทำไม่
ไม่ต้องเทคนิคอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูโรจน์มาดูให้ที่ฝึก
ครับ
อ่า คือเราจะต้องเบาคำว่ารักนะ
ครับ
ดวงใจมีรักดังจนกพบบินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะ อ่ะเสียบ เบลไปแล้ว